และกฎของกรมราชทัณฑ์ดันไปอยู่เหนือคำว่าอภัยลดโทษ อภัยลดโทษนะคะไม่ใช่อภัยโทษ ถ้าใครก็ตามพูดคำว่าอภัยโทษแสดงว่าไอ้คนนั้นน่ะผิดพูดผิด อภัยลดโทษลดไปเจ็ดปีเหลือหนึ่งปีไอ้คำว่าหนึ่งปีต้องไปติดคุก เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีโทษหนึ่งปีแล้วไม่ไปติดคุกนั่นเท่ากับว่าไม่ทำตามราชกิจจานุเบกษา และเท่ากับว่ากฎของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมารองรับว่าให้ไปรับโทษนอกคุกได้ไปรับโทษนอกคุกได้เนี่ยเท่ากับว่าไอ้กฎราชทัณฑ์เนี่ยมันทำผิดราชกิจจานุเบกษาและทำผิดรัฐธรรมนูญแล้วก็ทำผิดกฎหมายอาญาและอยู่เหนือคำพิพากษาศาลซึ่งกฎราชทัณฑ์นี้ที่อยู่เหนือกับกฎหมายใหญ่ กฎของราชทัณฑ์ให้อำนาจคนเจ็ดคนของกรมราชทัณฑ์ใหญ่กว่าผู้พิพากษาและใหญ่กว่าราชกิจจานุเบกษา เท่ากับว่า กฎนี้ไม่สมควรนำมาใช้ จบนะคะ กฎนี้ไม่สมควรนำมาใช้เพราะฉะนั้นกรณีนี้ศาลปกครอง จะมีการ ไต่สวนอย่างไร พิพากษาเมื่อไหร่อะไรอย่างไรใดไปติดตามกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้ว นะคะไปติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้ว ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมในเรื่องนี้ ว่ามันไม่มันไม่ยุติธรรมอย่างไร ใครก็ตามนะคะเรื่องที่หนึ่งดร.มลิกาขอสรุป ระหว่างที่รอศาลปกครองดึงเรื่องนี้ขึ้นมาฉันก็เชื่อว่าศาลปกครองก็ไม่รู้ออกหมู่ออกจานะคะเพราะว่าอะไรเพราะฉันขี้เกียจพูดเรื่องลึกๆในกลไกนี้ ฉันอยากให้สื่อมวลชนและทุกคนไปจับตาที่ศาลปกครองฉันไม่อยาก ว่ามันมีอะไรกลไกลึกๆในกลไกตรงนี้ฉันจะไม่อยากพูดฉันจะไม่อยากพูดนะคะ ฉันจะไม่อยากพูดนะคะอันเนื่องมาจากว่า ครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งก็ศาลปกครองนี่แหละ ตอนสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย อนุมัติ ห้าพัน เมกะวัตต์ให้บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งซึ่งสมัยนั้นเนี่ยรวยแค่ระดับสามร้อยปัจจุบันรวยระดับ สามแสน ล้าน บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทนั้นได้ ห้าพัน เมกะวัตต์โดยการผลิตไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต จนบริษัทยักษ์ใหญ่นั้นกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทยเราไปเสียแล้ว แล้วจากนั้นปุ๊บรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามาไประงับเรื่องนี้ไว้ ปรากฏว่าบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ไปร้องศาลปกครองบอกว่าเขาได้รับการอนุมัติมาจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่ากระทรวง พลังงานในยุคนั้นได้อนุมัติให้เขาแล้วเขาจะต้องเดินหน้าปรากฏว่าไปร้องศาลปกครอง ศาลปกครองใช้เวลาอยู่ไม่เกินปีค่ะวินิจฉัยให้บริษัทยักษ์ใหญ่นั้นได้รับอานิสงส์นี้ไปว่าบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ชนะ แต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็กระทรวงพลังงาน เป็นฝ่าย ไม่ชอบธรรมถ้าเกิดจะไประงับเขาไว้เพราะว่าเขาได้ใบอนุญาตมาอย่างถูกต้องยาวนานยี่สิบห้าปี จบเฮการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยประการฉะนี้ และจบเฮที่ศาลปกครองเช่นเดียวกันเพราะว่าศาลปกครองเป็นผู้วินิจฉัยตัดจากคำร้องของบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทนั้น ตัดกลับมาที่หมอวรงค์ที่กำลังจะไปร้องศาลปกครองเพื่อที่จะให้วินิจฉัยว่ากรณีที่กฎ ของกรมราชทัณฑ์กรมคุกเนี่ยออกมาเนี่ยไปรองรับ ซึ่งเหนือกว่า กฎหมายใหญ่ เหนือกว่าคำพิพากษาศาลเหนือกว่า ราชกิจจานุเบกษาและก็เหนือกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ อันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่อง ที่สมควรหรือไม่เดี๋ยวก็ต้องรอคำพิพากษาของศาลปกครอง ที่ดร.มาริกาพูดคดีเมื่อสักครู่เทียบเคียงแล้วก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าฉันบอกแล้วไง ว่าพอไปที่ศาลปกครองมันก็ออกหมู่ก็ได้ออกจากก็ได้ออกทางไหนเราไม่ทราบ มันขึ้นอยู่กับศาลท่านจะพิจารณาเหตุและผลเป็นอย่างไร เหตุและผลเป็นอย่างที่ดร.มาริกากล่าวหรือไม่อันนั้นก็ต้องรอการวินิจฉัยของผู้มีอำนาจทางกลไกตุลาการเขา นะคะ ตัดกลับมาที่กรณีนักโทษชายชั้นสิบสี่ ทีนี้ทำไมเขาถึงไม่ยอมในการที่จะไปติดคุกแม้กระทั่งวันเดียว ทำไมเขาไม่ยอมในการที่จะมีชื่อคำว่านชติดข้างหน้า เพราะใครก็ตามที่ยังไม่ได้เข้าคุก จะไม่สามารถใช้คำว่านชอยู่ข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นการที่เราเรียกเขาว่านชชั้นสิบสี่นชทักษิณเนี่ยอาจจะเป็นการเรียกผิดเพราะบ้านเขาทั้งบ้านเนี่ยไม่ให้เรียกนช เพราะว่า กฎหมายของราชทัณฑ์ระเบียบของราชทัณฑ์รองรับอยู่ว่าใครก็ตามที่ไม่ได้เอาขาเข้าไปอยู่ในคุกนอนอยู่ในคุกจริงๆอ่ะไม่สามารถเรียกนชหรือนักโทษชายได้อันนี้คือระเบียบราชทัณฑ์ทีนี้กรณีที่นักโทษคนนี้นอนอยู่ที่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลเท่ากับว่ายังไม่ได้ใช้นช แปลว่าอะไรแปลว่าเขาก็ยังไม่ใช่นช ดังนั้นดังนั้นเมื่อไม่ใช่นช กรมราชทัณฑ์จะไปขอ อภัย แล้วลดให้อีกรอบหนึ่ง อันเนื่องมาจากว่าเขาติดคุกไปแล้ว หนึ่งในสามของโทษหนึ่งปี หนึ่งในสามคือสี่เดือน ไม่ได้ ทำไมไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้นชเมื่อเขายังไม่ได้นชเขาจึงถือว่าเขาติดคุกไปแล้วสี่เดือนไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมคะท่านผู้ชมเข้าใจดิฉันไหมคะ เข้าใจดิฉันดิฉันไหมคะ เพราะฉะนั้นกรณีที่กรมราชทัณฑ์หรือกรมคุกออกมาอธิบายว่า ไม่ใช้นชเนื่องจากเขายังไม่ได้เข้าคุกก็เท่ากับว่าใช่เขายังไม่ได้เข้าคุกดังนั้นคุณจะตีขลุมว่าเขาเนี่ยได้อยู่ในเรือนจำหรือถูกควบคุมขังไปแล้วสี่เดือนไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะไปขอ ยื่นเรื่องให้เขาปีนี้เพื่อให้เขาเนี่ยนะถูกอภัย ถูกให้อภัยอีกรอบนึง เพราะว่าเขาติดคุกไปแล้วสี่เดือน ครบไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ซึ่งเท่ากับว่าติดหนึ่งในสามของระเบียบราชทัณฑ์ในการที่จะเอาชื่อนี้ไปยื่นขออีกรอบนึงได้แล้ว ซึ่งทำแบบนี้ไม่น่าจะได้และไม่ได้ไม่ควรได้ อันนี้ฉันพูดกับกรมราชทัณฑ์นะว่าไม่ควรได้